ที่เราหัวข้อเราคือเรื่องข้าวคร่าวค่ะ คือครั้งที่แล้วที่เราเสนอไปว่า เราจะทำยังไงเหมือนจะสอน เหมือนให้ข้อมูลเพื่อจะสอนให้คนเลือกข้าวเป็น เพราะเหมือนว่าข้าวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราที่แบบเรากลับไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราต้องเลือกมันยังไง อย่างที่บอกไปเกริ่นครั้งที่แล้วก่อนละกันว่าเราเลือกผักเราเลือกเป็น เลือกเนื้อสัตว์เราเลือกเป็นว่าเราสมควรจะเลือกยังไง แต่กับเรื่องข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย เรากลับไม่รู้ว่า เราต้องเลือกมันยังไง อะไรคือข้าวที่ดี อะไรคือข้าวที่ไม่ดี คือจากเรื่องนี้เราก็เลยได้ทำการ เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ หาข้อมูลเบื้องต้นก่อนค่ะ เราให้ดู process ว่า process เราคือ ก็เราไปสัมภาษณ์อาจารย์สมพร เราเก็บตัวอย่างข้าว เราหาข้อมูลเบื้องต้นทางอินเทอร์เน็ตก่อน แล้วก็เราจริงๆแล้วเราก็ลองปลูกข้าวกันจริงๆเลย ว่ายังไง คือข้อมูลเบื้องต้นทางอินเทอร์เน็ตที่เราหากันมา ก็คืออย่างเช่นการเลือกซื้อข้าวว่าข้าวที่ดีคือต้องเลือกซื้อข้าวยังไงอย่างอันนี้หนูเอาตัวอย่างมาจากเว็บของ goface.in.th ก็คือว่าความแข็งของเมล็ดข้าวนะ ถ้ามันแบบแข็งหรือว่าขนาดของเมล็ดข้าวไม่ต่างกันมาก อันแสดงว่าเป็นข้าวที่ดี หรือว่าปลายข้าวข้าวมีจุดสีขาว หรือยิ่งจุดนั้นเล็กยิ่งดี หรือว่ามีรอยแตกงาน้อยคือข้าวที่ดี หรือว่ายิ่งข้าวแห้งยิ่งดี แต่ว่าอันเนี้ยคือข้อมูลเนี้ย เหมือนไปหามาหาแต่ละเว็บมันกลับไม่เหมือนกัน เราก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวตกลงจริงๆมันคืออะไร หรือสารที่ใช้รมควันข้าวคือสารที่เราไป search มาคือสารเมทัลโบรไมด์คือสารตัวเนี้ย มันเหมือนว่ามีการใช้ อย่างในประเทศไทยบางทีมันในบางข้าวบางยี่ห้อมันมีการใช้ที่เกินขนาด เขาก็เลยบอกว่าโอเคในปี 58 เนี่ยจะมีการแบนสารตัวนี้ออกจากประเทศไทย แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งเรา ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการจริงๆหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเลิกใช้สารตัวนี้ไปตั้งแต่ปี 48 แล้ว เขาก็เลยมาเปลี่ยนใช้สารที่ชื่อว่าฟอสฟีนแทน แต่ว่าคือในบางเว็บเขาก็บอกว่าสารตัวเนี้ยโอเค มันไม่กี่วันมันก็ระเหยออก มันไม่มีอันตราย แต่ในบางเว็บเขากลับบอกว่าอ้าวมันก็ยังมีสารตกค้างอยู่ เรายังตรวจหาเจออยู่ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าการหาข้อมูลเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย คือเขาบอกว่าปริมาณสารเมทัลโบรไมด์ในประเทศไทย มันมีมาก แต่ว่าตัวข้าวที่ส่งออกกลับปลอดภัยกว่าตัวที่เรากินเองในประเทศไทยเราเอง อันนั้นก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ในณปัจจุบัน อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างกราฟของไทยแพนที่ทำออกมาว่าข้าวยี่ห้อไหนมีสารตกค้างมากที่สุด คือตอนนี้ก็คือข้าว ไม่รู้ว่าจะพูดออกไปดีหรือเปล่า <laughs> แต่ก็มันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อบนสุดเนี่ยค่ะคือมีสารตกค้างเกินคำขนาดแล้วก็เขาก็ไล่ลงมาให้ดูเรื่อยๆแล้วก็บางยี่ห้อก็ไม่มีสารตกค้างเลย ก็มัน คือมันตัวมันเล็กมากแต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูสมควรพูดออกไมค์หรือเปล่าว่ายี่ห้ออะไร
ไม่เป็นไร ไปเลยครับไปเลย
ไป แล้วก็อันนี้ก็คือมาจากเว็บของกรมวิชาการเกษตรอะค่ะซึ่งอันเนี้ยหนูหาข้อมูลมาเจอ2กราฟจากกรมการเกษตรเหมือนกัน คือกราฟเนี้ยมันบอกว่า ในปี 2554 ตรงที่มีดาวอะค่ะ คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการนำเข้าสารเมทัลโบรไมด์เข้ามาเลยในประเทศไทย แต่ ในกราฟเนี้ยของกรมการเกษตรเหมือนกันบอกว่าปี 54 นำเข้ามา 377 ตัน ซึ่งหนูก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นข้อมูลที่สามารถเชื่อถือได้จริงๆหรือเปล่าเราก็เลยมีการงงกันว่าอ้าวเราตกลงมันมีการใช้หรือมันไม่มีการใช้
ค่ะแล้วก็เราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์อาจารย์สมพรนะคะจากสถาบันคลังสมองก็ส่วนใหญ่เนี่ย หัวข้อที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับสารเคมีที่ตกค้างในข้าวอะค่ะรวมไปถึงข้าวเกษตรอินทรีย์แล้วก็ข้าวหอมมะลิทั่วๆไปด้วยก็คือหลังจากที่ได้สอบถามอาจารย์มาเนี่ย คือเราไม่สามารถทดสอบสารเคมีตกค้างในข้าวด้วยตัวเองได้อะค่ะ คือมันต้องมีความจำเป็นที่ต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้ความรู้ว่าข้าวส่วนใหญ่ที่นำมาขายในท้องตลาดแล้วเนี่ยมักจะมีใบเหมือน certificate หรือว่าเป็นใบการันตีจาก องค์กรนี้อะไรเงี้ยว่าปลอดภัยแล้วก็ถึงนำมาขายในท้องตลาดนะคะ ก็พวกเราก็เลย ประสบปัญหาอยู่ว่าตอนนี้ประเด็นที่เรากำลังสนใจกันอยู่เนี่ยเราจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าแต่ว่า นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ยังได้มีการพูดถึงสารตกค้างที่มีอยู่ในข้าวแต่ว่าเน้นไปที่ตอนปลูกอะค่ะว่าอาจจะมีพวกสารหนูหรือว่า เชื้อราตะกั่วทองแดงหรือว่าแคดเมียมหรือว่าสิ่งเจือปนอื่นๆซึ่งถ้าเราอยากจะ ตรวจสอบตรงนี้จริงๆเนี่ยจำเป็นจะต้องลงไปเก็บตัวอย่างดินหรือว่าปุ๋ยที่ชาวนาใช้หรือว่าข้าวที่ยังไม่ได้ขัดหรือยังไม่ได้เกี่ยวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมไปถึง มอดเองหรือว่าข้าวที่เป็นลักษณะการแพ็คสุญญากาศหรือว่าการรมควันข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้มาว่าการรมควันข้าวเนี่ยเป็นการเหมือนช่วยยืดอายุการเก็บของข้าวเฉยๆค่ะแล้วก็ทำให้เหมือน ไม่มีมอด ลักษณะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเป็นเกี่ยวกับการทำนารูปแบบต่างๆซึ่งอาจารย์ก็ให้ข้อมูลว่า ในภาคกลางเราเนี่ยเป็นภาคที่ใช้สารเคมีเยอะที่สุดในการปลูกข้าวค่ะโดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เหมือนว่าเขาต้องการให้มีปริมาณผลผลิตเยอะก็เลยจำเป็นต้องใช้สารเคมีมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอาจารย์เขาก็แนะนำว่าถ้าเราอยากจะได้ ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจะต้องไปที่สุพรรณอะไรเงี้ยถึงจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในข้าวได้ค่ะ
ก็จากประเด็นที่ชี้ไปครั้งที่แล้วที่บอกว่า โอเคข้าวถ้าข้าวเหมือนว่าถ้าข้าวที่ปลอดสารจริงๆมอดมันก็คงกินเหมือนว่าอ่ะถ้ามันปลอดภัยจริงๆมอดกินหรืออะไรอย่างงี้ที่เราคิดกันไว้ว่าโอเคมอดมันยังกล้ากินเลย คนก็ต้องกล้ากินแต่ถ้าข้าวบางสิ่งที่มอดมันยังไม่กล้ากินอ้าวคนจะกล้ากินเหรออันนั้นก็คือเป็นความคิดเล็กๆครั้งที่แล้วที่ลองคิดกันมาก็เลยเราก็เลยจะลองทำการทดลองจากอ่ะว่าโอเคเราจะลองสามารถตรวจหาสารได้ไหมว่าโดยการที่แบบว่ามอดกินหรือมอดดูจากมอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีการเก็บตัวอย่างข้าวก็คือเราได้แยกเป็นหมวดหมวดไว้ค่ะอย่างเดี๋ยวหนูจะโชว์ภาพให้ดูก่อนทีหลังแต่ว่าอันนี้จะบอกให้ฟังก่อนว่าโอเค A1 จาก A5 เป็นแบรนด์ที่เราเลือกมาจากห้างแล้วก็ B1 ก็เป็นแบบข้าวเกษตรอินทรีย์อายุ2สัปดาห์ข้าวเกษตรอินทรีย์อายุ3สัปดาห์1ปีก็ไล่ลงมาค่ะ G1 เป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาอายุ5เดือนหรือว่าข้าวอุดร5เดือน ข้าวหอมมะลิศรีสะเกษอายุ4เดือนก็ตามที่ list ไว้ค่ะ อันนี้ก็พูดต่อก็คือเป็นข้าวหอมมะลิเกษตรเชียงรายเอ้ยข้าวหอมมะลิเชียงรายข้าวหอมมะลิสุรินทร์ข้าวหอมมะลิเกษตร
อายุนี่มันแปลว่าอะไรหมายถึงว่า
ก็เหมือนก็คือตามอายุคือเหมือนหนูไปซื้ออย่างหนูไปซื้อของชูหวยอย่างเงี้ยหนูก็ถามเขาว่าพี่ข้าวของพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่คือเขาก็บอกมาว่ามันอายุเท่านี้เท่านี้ซึ่งคือความจริงแล้วเอาตรงๆหนูก็เริ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าโอเคเขานับกันตอนไหน หรือว่ายังไงเพราะว่า หนูก็ไม่ชัวร์
แต่ซื้อเวลาเดียวกันใช่ไหม
ใช่ซื้อเวลาเดียวกันคือซื้อภายในวันนั้นเลยค่ะวันเดียวกันเลยทั้งหมดที่เก็บมาคือซื้อในวันเดียวเลย หนูก็เลยถามว่านี่มันคือข้าวอายุเท่าไหร่เท่าไหร่
เข้าใจป่ะ
เราก็รวมถึงดูถึงเรื่องแพ็กเกจด้วยว่าแพ็กเกจที่แพ็คแบบสุญญากาศหรือแพ็กเกจที่แพ็คแบบธรรมดามันจะมีความต่างกันไหม ก็คือนี่ก็เป็นภาพตัวอย่างข้าวที่พวกหนูซื้อกันมาค่ะว่าโอเคมีแบรนด์ไหนบ้าง แล้วก็วิธีการจัดเก็บข้าวที่เราจัดเก็บก็คือเราแพ็คใส่ใน กล่องพลาสติกแล้วก็มีฝาปิด แต่ใน condition ในสภาพอากาศที่เราเก็บไว้ก็คือเราเก็บไว้ในห้องแอร์ แบบไม่มีความชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคือความแทบ คือเราไม่ได้เปิดฝามันออกมาคือเหมือนมันไม่มีความชื้นหรือมันไม่มีอะไรคือเราก็เลยลองถ่ายภาพดู ก็ นี่คือวิธีการวางที่เราลองวางมาใช่ คือเราเริ่มเก็บกันตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนนะคะเริ่มแพ็คใส่ถุงเริ่มถ่ายรูปกันเนี่ยวันที่ 5 มิถุนายนเราเก็บตัวอย่างถึงวันที่ 17 มิถุนายนแล้วเราก็จะเก็บต่อไป เราถ่ายภาพทุกๆ2วันคือจากการที่เราดูภาพแล้วเนี่ยหรือว่าการมาศึกษาดู ทั้งหมดมันไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยคือมอดก็ไม่ได้ขึ้นคือเราก็เลย งงกันว่าอ้าวเราเริ่มสนใจกันแล้วอ้าวถ้าสมมติเราลองเปลี่ยนละเราลองเอาไปไว้ในต่างสภาพอากาศสมมติเราลองเอาไปไว้บ้านนั้นบ้านนี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือการทดลองต่อไปที่เราคิดว่าเราอาจจะลองต่อว่าแบบถ้าเราไปไว้ในสภาพอากาศที่มันชื้นกว่าหรือว่าเปิดฝาทิ้งไว้หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีผลหรือเปล่าแต่ณขณะนี้ที่ลองมาคือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือลองในสภาพอากาศเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การทดลองต่อไปคือเราลองปลูกเองกันที่บ้านค่ะว่า ถ้าคือเราจะดูกันว่าถ้าสมมติว่าเกษตรกรปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีอย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรมันจะดูแลยากไหมเราก็เลยทดลองปลูกกันเองณขณะนี้หนูยังไม่เจอปัญหาค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ปลูกในห้องแอร์ด้วยป่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ค่ะแล้วก็ media ที่ตั้งแต่แรกพวกเราได้บอกไปก็คือเราจะทำเป็น mini exhibition โดยมีการ แนบเป็น media เล็กๆ อย่างเช่นว่าโบรชัวร์หรือว่าเป็น booklet ที่จะสามารถ ให้ความรู้กับ คนที่เขามาชมงานได้ แล้วก็ เราก็ตั้งใจว่าเราจะนำข้าวที่เราทำเป็นตัวอย่างให้คนได้สัมผัสจริงๆ แล้วก็รูปถ่ายทั้งหมดที่เราเก็บข้อมูลมาไม่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าเราก็อยากทำให้เขารู้ว่าเราได้มีการทดลองทำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลเราอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น mood tone นะคะก็ในส่วนของ mood tone ของเราเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่ เป็น ค่อนข้างเป็นมิตรนิดนึง แต่ว่าเน้นไปที่การอ่านง่ายเข้าใจง่ายอะค่ะ เพราะว่าเราอยากทำให้รู้สึกเหมือนเป็นการให้ความรู้กันแบบปากต่อปากอะค่ะ เหมือนเพื่อนบอกเพื่อนแบบคนข้างบ้านมาบอกนะ หรือว่าเพื่อนแม่มาพูดกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่แบบเขาบอกต่อกันมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะได้ไป พอเขาฟังมาแล้วเนี่ยเขาก็จะอยากรู้ว่า เฮ้ยเพื่อนฉันบอกเงี้ย คนส่วนใหญ่จะเชื่อเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาฟังเพื่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะเฮ้ยเราไปทำบ้างดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยตั้งใจแบบนั้น แล้วก็อยากจะให้มีลักษณะเหมือนเป็นเกร็ดความรู้อะค่ะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้บริโภคอะค่ะ ก็เป็นการส่วน booklet เนี่ยก็จะเน้นเป็นการใช้งานจริง ๆ โดยที่อาจจะ ไม่ได้เย็บเล่มอลังการมาก แต่อยากเน้นแบบว่า เวลา production จริง ๆ แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก แล้วคนสามารถนำไปอ่านได้จริงๆอะค่ะ แล้วก็พกพาสะดวก ค่ะ เท่านี้แหละค่ะ
เรื่องอะไรบ้าง ผมก็เลยบอกว่ายังไม่มีข้อสรุปเพราะก็ยังอยู่ขั้นการทดลองอยู่ <laughs> นะครับ เวลาเราพูดถึงข้าวดีเนี่ยนะครับถ้า คือ story มันไม่ค่อยต่อกัน ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าผมได้ข้อสรุปแล้ว ว่า นักออกแบบที่ดีอาจจะไม่ได้เป็น คนที่วางพล็อตเรื่องที่ดี นะครับต้องเข้าใจนะครับคนก็จะมีผมคิดว่าเวลาทำงานจริงคุณคงต้องมีเขาเรียกมีคนที่เป็น script writer มีคนที่คิดถึงประเด็นมีคนที่อะไรต่างๆนานานะอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับครั้งถัดไปถ้านั่นคุณอาจจะต้องหา อะไรหานักศึกษาจาก 2-3 คณะมีคณะเกษตรมีคณะโภชนาการ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะมาร่วมกับทีมกราฟิกเพราะว่าถ้าให้ทีมกราฟิกก็คือเขาเป็นพวก art หน่อยเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดอันนี้อาจจะเข้าใจได้นะครับ พูดถึงข้าวดีเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยข้าวดีเนี่ยเราจะพูดที่คุณพยายามจะบอกเนี่ยนะครับคุณอาจจะยังเข้าใจไม่ชัดมันมีอยู่3มิติหรือ3วิธีการมองนะครับหนึ่งก็คือชนิดข้าว เช่นข้าวที่มีความหอม นะครับโดยปกติแล้วในตลาดที่เราผู้บริโภคพูดกันข้าวที่มีความหอมเนี่ยคุณก็จะบอกว่าข้าวนี้คือข้าวดีนะครับแต่แน่นอนก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการดูเฉพาะข้าวหอมแต่ดู คุณค่าทางโภชนาการเดี๋ยวนี้ตอนนี้มีข้าวบางตัวโฆษณาว่ามีคุณค่าทางโภชนาการพิเศษสุดกินตัวนี้แล้วโรคเบาหวานลดกินนุอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็คือประโยชน์ทางโภชนาการหรือคุณสมบัติทางสายพันธุ์ของมันเข้าใจไหมฮะคุณสมบัติทางสายพันธุ์ คุณซึ่งอาจจะเป็นความหอมอาจจะเป็นโภชนาการสีมีข้าวสีแดงสีดำสีอะไรต่างๆอันนี้ก็คือความดีที่เป็นในเชิงสายพันธุ์นะครับหรือ ซึ่งมันก็จะมีดีต่างกันนะครับคนบางคนชอบที่จะกินข้าวหอมคนเมืองชอบกินข้าวหอมแต่ให้ชาวบ้านกินชาวบ้านกินแล้วส่วนใหญ่ข้าวที่มีความหอมจะกินแล้วไม่อยู่ท้องคือกินแล้วหิวไวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยคนทำงานเนี่ยเขาจะไม่ชอบกินข้าวหอมเพราะกินแล้วรู้สึกหิวไวต้องการข้าวที่มีอะมิโลสสูงข้าวที่มีแป้งสูงก็จะได้ให้พลังงานนะครับเพราะฉะนั้นความดีในแง่นี้ก็จะต่างกันระหว่างกลุ่มผู้บริโภครวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานจะไม่ชอบกินข้าวหอมมะลิจะไปกินข้าวตัวอื่นแทนข้าวกล้องอะไรเงี้ยนะครับอันที่สองที่เป็นความดีของข้าวที่เป็นที่ตะกี้คุณพูดนิดหน่อยนะครับก็ที่คุณไปถามแล้วงงๆก็คือว่า ข้าวชนิดเดียวกันก็มีการจัดเกรดนะครับข้าวที่มีความเต็มเมล็ดนะครับมีหักมีรอยขีดข่วนมีท้องไข่เขาเรียกท้องไข่นะจุดขาวๆเขาเรียกท้องไข่นะครับ ต่างๆนี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะทางกายภาพของข้าวชนิดหนึ่งๆนะครับข้าวทุกชนิดเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติพวกนี้เหมือนกันข้าวที่ดีก็คือข้าวเต็มเม็ดแต่ก็แล้วแต่ขณะที่คุณต้องการจะมาทำเป็นโจ๊กข้าวกล้องอะไรเงี้ยคุณอาจต้องการข้าวหักก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคุณสมบัติทางกายภาพของชนิดข้าวและที่สามที่คุณพยายามจะพูดก็คือความเป็นอินทรีย์ไม่เป็นอินทรีย์การมีสารเคมีปนเปื้อนซึ่งอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังพูดเนี่ยคุณเอา3เรื่องนี้คุณต้องอาจจะต้องแยกก่อนว่าจะเอาเรื่องใดนะครับซึ่งแต่เรื่องก็จะมีความจำเพาะนะครับแต่ผมดูเหมือนคุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องที่3ก็คือเรื่องสารเคมีซึ่งนำไปสู่สิ่งที่คุณพยายามพูดเรื่องเมทิลโบรไมด์นะครับอันนี้อาจให้ความรู้พวกเราเลยเมทิลโบรไมด์เนี่ยเป็นสารที่เมื่อสัมผัสกับอากาศแล้วสัมผัสออกซิเจนแล้วมันจะทำปฏิกิริยาแล้วก็สลายตัวปล่อยเป็นแก๊สออกมาเขาใช้แก๊สนี้ในการลงนะครับแมลง ต่างๆที่อยู่ในข้าวโดยเฉพาะมอดที่จะทำให้แมลง ที่เป็นมอดเนี่ยตายลงมอดเนี่ยที่อยู่ในข้าวนี่จะมีอยู่2หลัก2ส่วนส่วนที่ออกจากเมล็ดข้าวแล้วกับส่วนที่ฝังตัวโดยเฉพาะไข่ที่อยู่ในเมล็ดข้าว นะครับมอดนี้เขาออกไข่ไข่ของเขาอยู่ในเมล็ดข้าวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมทิลโบรไมด์เนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวที่เป็นแก๊สมันสามารถซึมเข้าไปเมล็ดข้าวแล้วก็ทำให้ไข่ที่อยู่ในของมอดที่อยู่ในข้าวเนี่ยตายได้ด้วยนะครับแต่แก๊สนี่อย่างที่ถูกก็คือมันสลายตัวอย่างรวดเร็วการตรวจพบเมทิลโบรไมด์ ต้องบอกว่าเป็นความเกิดขึ้นเพราะว่าตอนที่มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วปล่อยเป็นแก๊สขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสารที่ตกค้างอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งตรงนี้ปกติเขาจะวางที่พื้นแล้วก็ปล่อยให้แก๊สมันลงไอ้คนที่จัดการไม่ดีมันไปวางบนกองข้าวมันทำให้เมทิล สารที่ตกค้างเหลืออยู่เนี่ย ตรวจจริงตรวจพบเมทิลโบรไมด์แต่จริงน้อยมากที่ควรจะตรวจพบเพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่พบเพราะมันเป็นแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไอ้ข้อมูลนั้นอาจจะ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ถ้าพูดตรงๆเอาไปทิ้งได้เลยเนาะในเชิงเมทิลโบรไมด์นะครับแต่นอกเหนือจากวิธีการจัดการเมทิลโบรไมด์นะครับปัญหาวิธีการของ สิ่งที่ผลเป็นผลกระทบก็คือเม็ดซึ่งข้อมูลคุณมีอยู่แล้วนะแต่คุณอ่านข้อมูลเลยเขาบอกแล้วว่าที่เขา phase out ไม่ให้ใช้เมทิลโบรไมด์ทั่วโลกเพราะว่าแก๊สที่ของเมทิลโบรไมด์เนี่ยมันเป็นแก๊สที่ไปกระทบกับชั้นเรือนกระจก นะครับไม่ใช่เรื่องตกค้างสารเคมีรุนแรงเลยแต่มันไปกระทบเรือนกระจกเขาเลยเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมฟอสไฟด์ซึ่งมีหลักการตรรกะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าแก๊สจากอลูมิเนียมฟอสไฟด์ไม่ได้กระทบเรือนกระจกหรือกระทบน้อยกว่านะครับ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่เขาใช้การนอกจากใช้เมทิลโบรไมด์อะไรต่างๆก็คือการใช้การจัดการสภาพอากาศก็คืออย่างเช่นใส่คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแทนที่หรือว่าเอาอากาศออกเอาออกซิเจนออกเพื่อให้ไข่มอดที่ว่านั้นมันไม่เป็นตัวออกมานะครับเพราะฉะนั้นการทดลองคุณ หนึ่ง อย่าไปไว้ในห้องแอร์ นะครับหรือไว้ในห้องแอร์แต่ปิดแอร์ซะนะครับอากาศร้อนจะกระตุ้นการออกจากไข่ของมอด ถ้ายังมีอยู่นะครับสองก็คือที่มืดนะครับความชื้นไม่มีผลเท่าไหร่แต่จริงๆคุณไม่ควรจะเปิดเพราะว่าถ้าเปิดเดี๋ยวอย่างอื่นแมงสาบหนูเหนอไปกินอีกนะการทดลองคุณเสียหายซึ่งคุณเป็นกลุ่มที่ พิสดารมากเพราะคุณทำการทดลองเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นนะแต่มันอาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เขาอบด้วยเมทิลโบรไมด์หรืออลูมิเนียมฟอสไฟด์แล้วเนี่ยมันฆ่าไข่ของมอดได้จริงหรือเปล่าปกติมันฆ่าได้ เกือบหมดนะครับแต่เรื่องอายุข้าวผมไม่แน่ใจว่าหมายความว่ายังไงผมเข้าใจว่าอายุข้าวมันมีอยู่2วิธีคิดวิธีคิดที่แบบเป็นปีนี่น่าจะบอกว่าคนตอบคุณเขาบอกว่าข้าวเนี่ยปลูกปีที่แล้วเป็นข้าวเก่านะครับอีกไอ้พวก3 เดือน5 เดือนนั่นเข้าใจว่าเขากำลังหมายถึงว่ามันถูกแพ็คเมื่อ3 เดือนที่แล้วหรือ5 เดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นคุณเอาข้อมูล2ชนิด ของอายุข้าวเนี่ยมาปนกันแล้วทำให้เรางงมากนะครับแม้แต่ผมก็ยังงงเลยนะครับแต่ว่าคาดเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งอันนี้มันเขาเรียกไม่มีผลเท่าไหร่นักต่อสิ่งที่คุณจะทำการทดลองนะครับส่วนเรื่องการปลูกข้าวก็ ถ้าคุณไม่เลวร้ายเกินไปนักคุณควรจะปลูกข้าวได้ นะครับหมายถึงดูแลมันนิดหน่อยข้าวเป็นพืชตระกูลหญ้าหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับข้าวเป็นพืชตระกูลหญ้าเราพานักศึกษาพาคนเมืองหลายคนไปดูต้นข้าวเขาจะนึกว่าหญ้าก่อนนะครับแล้วบอกว่าอ๋อนี่คือข้าวก็อ๋อเหรอนะครับเพราะฉะนั้นหญ้ากับข้าวดูเหมือนกันมากเลยมันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน ถ้าคุณที่บอกว่า หญ้ากับข้าวเนี่ยนะครับข้าวจึงมีความสามารถในการเจริญเติบโตแล้วก็ตายยาก นะครับผมถึงบอกว่าถ้าคุณไม่เลวร้ายเกินไปนะคุณควรจะได้ผลผลิตคำถามแค่ว่าจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็คุณเลือกปลูกข้าวอะไรนะครับข้าวบางชนิดมันมีอายุอย่างเช่นครบ120 วันแล้วมันถึงจะเริ่มออกผลผลิตหรือบางทีข้าวอย่างถ้าคุณปลูกข้าวหอมมะลินะครับก็ได้ข้าวไวแสงข้าวไวแสงหมายว่ามันจะต้องให้เวลาของกลางวันกับกลางคืนเนี่ย ฤดูหนาวกลางคืนยาวกลางวันสั้นฤดูร้อนกลางวันสั้นผู้ผิดเด็กฤดูหนาวกลางวันสั้นกลางคืนยาวฤดูร้อนกลางวันยาวกลางคืนสั้นนะครับ ข้าวหอมมะลิจะเริ่มออกดอกเมื่อช่วงเวลาของกลางคืนเริ่มเท่าใกล้เคียงกับกลางวันซึ่งประมาณเดือนกันยา นะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่คุณจะปลูกเมื่อไหร่กันยามันถึงจะเริ่มออกดอกนะครับแต่ข้าวชนิดหนึ่งพออายุมันครบ60 กว่าวันมันก็จะเริ่มออกดอกนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าคุณปลูกข้าวพันธุ์ไหนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะการทดลองคุณอาจจะเสร็จภายใน3 เดือนหรือคุณจะต้องไปรอพฤศจิกาขึ้นกับชนิดข้าวที่คุณปลูกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะให้คำตอบยังไงแต่ว่าก็ลองดูได้ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ ก็ ข้อมูล เรื่องคุณไม่ได้พูดเรื่องออร์แกนิกมากนะแต่ผมคิดว่าประเด็นยังอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับว่าคุณกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรในเชิงของข้อดีของข้าวนะครับเรื่องมอดเรื่องยานี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งในการจัดการนะครับแต่ถ้าจะเพิ่มเติมเรื่องสารเคมีนะครับ ปกติข้าวเนี่ยจะตรวจไม่ค่อยพบสารเคมีเพราะว่าโดยเฉพาะข้าวขาวเพราะว่าสารเคมีที่ใช้เนี่ยมันจะตกค้างอยู่ในต้นข้าวหรืออย่างมากที่สุดก็คือในส่วนของรำพอคุณสีรำข้าวออกไปรู้จักรำข้าวไหม นะเม็ดข้าวเนี่ยพอสีออกมาปุ๊บมันจะเป็นข้าวเปลือกใช่ไหมสีไปปุ๊บก็จะเป็นข้าวกล้องสีออกแล้วก็ขัดข้าวกล้องออกก็จะเป็นข้าวขาวถ้าคุณเป็นข้าวขาวเนี่ยส่วนใหญ่คุณจะตรวจไม่ค่อยพบเพราะว่าโอกาสน้อยมากที่สารเคมีจะตกค้างเข้าไปในตัวเมล็ดข้าวข้างในอาจจะมีบางส่วนที่ตกค้างในระดับข้าวกล้องในนี่หมายถึงสารเคมีที่ใช้ในช่วงการปลูกนะครับแต่ถ้าคุณใช้สารเคมีในช่วงของการ ลงข้าวอันนั้นอาจจะตกค้างอยู่ในทั้งข้าวขาวข้าวกล้องได้แต่โอกาสน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจด้วยสารเคมีเนี่ยจะไม่มีประโยชน์มากนักกับข้าวแต่ ไอ้ข้อมูลไอ้กลุ่มก่อนหน้านั้นที่บอกว่าใช้สารเคมีที่บอก2 กิโลต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ในข้าว นะครับไม่ได้ใช้ในผักนะอัตราการส่วนคือต่อไร่เนี่ยผักใช้เยอะกว่าแต่เนื่องจากเราปลูกข้าวเยอะกว่าเราปลูกปีหนึ่งหลายครั้งปริมาณสารเคมีส่วนใหญ่ใช้ในนาข้าว โดยเฉพาะตัวที่หนักที่สุดก็คือตัวยาฆ่าหญ้า นะครับเวลาผมไปพูดกับเกษตรกรซึ่งแนวโน้มตอนนี้จะใช้ยาฆ่าหญ้ามากขึ้นเนื่องจากประหยัดแรงงานแล้วเวลาผมไปคุยกับเกษตรกรบอกว่าถ้าเกษตรกรจะฆ่าตัวตายอย่ากินยาฆ่าแมลงนะครับให้กินยาฆ่าหญ้า รับประกันการตาย นะครับเพราะยาฆ่าหญ้ามีพิษที่รุนแรงต่อสิ่งมีชีวิตมากกว่ายาฆ่าแมลงทุกชนิดคุณกินยาฆ่าแมลงอย่างอื่นเนี่ยอาจจะกินกิโล2กิโลยังไม่ตายแต่คุณกินยาฆ่าหญ้าแค่1แก้วเนี่ยคุณตายแน่นอนนะครับยกเว้นหมอมือเทวดาซึ่งอาจจะช่วยล้างท้องใช้ล้างจืดใช้อะไรต่างๆแต่สัดส่วนของคนที่ตาย คนที่ฆ่าตัวตายด้วยยาฆ่าหญ้าจะสูงมากทั่วโลกนะครับสังเกตให้ดีนะเกษตรกรที่ฆ่าตัวตายจะนอกจากผูกคอที่แบบในกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อหลายช่วงไอ้จำนำข้าวยาฆ่าหญ้าแล้วแนวโน้มยาฆ่าหญ้าจะสูงขึ้นในเฉพาะนาข้าวเพราะฉะนั้นประเด็นถ้าคุณจะพูดเรื่องสารเคมีกับข้าวเนี่ย พูดยากมากกับประเด็นที่ว่ามันตกค้างในอาหารแต่คุณจะต้องไปพูดประเด็น มันทำลายระบบนิเวศยังไง มันทำลายระบบสิ่งแวดล้อมยังไง นะครับแทนเพราะว่ามันไม่เห็นผลมันไม่ตกค้างแต่มันไปกระทบเรื่องระบบนิเวศเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมากมายและรุนแรงมากกว่านะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเกษตรกรซึ่งคนที่ใช้เนี่ยจะโดนสารเคมีมากกว่าคนที่บริโภคอยู่แล้วโดยหลักการนะครับ
คุณทำแบบนี้เลย ที่คุณว่ามาทั้งหมด เป็นอาจารย์นะอาจารย์ให้คุณทำแบบนี้เลย เพราะว่าคุณใช้ exhibition แล้วอันนี้นะครับ คนอื่นฟังดูดี แต่ไม่รู้ว่ากฎกติกาข้อตกลงรวมเนี่ย กับอินโฟกราฟิก อันนี้เป็นอีกประเภทหนึ่ง เราเรียกว่าซึ่งเป็นนี่คือ post modern นะ แล้วเขาจะสื่อสารเรื่องนี้กับคนกลุ่มเดียวกันได้ แล้วเขาจะสร้างความตระหนักให้คนคิดถึงเรื่องข้าวได้ เพราะว่า อันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและนี่คือความหลากหลายต้องชื่นชมคนจัดที่เปิดให้มีความหลากหลายได้ขนาดนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่จะแบบจัดประกวดไฟบังคับอินโฟกราฟิกแล้วส่งมาประกวด อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า mass self communication หมายไม่ใช่ mass communication อินโฟกราฟิกทั่วไปเป็น mass communication ออกไป แต่นี่เราเรียกว่าลักษณะแบบที่เขาทำแบบนี้เขาเรียกว่า mass self communication คือตัวฉันจะสื่อสารกับคนส่วนใหญ่ด้วยตัวฉัน ฉันคิดถึงข้าว มีใครคิดถึงข้าวในมุมของฉันไหม ฉันก็เลยไปซื้อข้าว ซื้อผิดผิดถูกถูกเขาบอกมาผิดผิดถูกถูกนี่ครับ เมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ได้บรรยายออกมาเป็นชุดเลย คุณไม่ต้องให้ความรู้ คนแบบนี้จะเป็นคนให้ความรู้ แต่คุณเป็นคนทำให้เขาออกมาให้ความรู้ นี่คือ mass self communication ที่เป็นการสื่อสารหลายจังหวะ ที่จะเกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ของคนทำกราฟิกของคนทำการสื่อสาร คุณซื้อข้าว ผิด อายุข้าวนู่นนี่นั่นผิดก็ไม่เป็นไรคนที่ถูกเขาจะมาบอก คุณปลูกข้าวผิดคนที่บอก คนที่รู้เขาจะมาบอก แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าคุณจะทำให้คนรุ่นเดียวกันคิดว่า เฮ้ยฉันกินข้าวทุกวันวันละสามมื้อฉันเคยคิดแบบแกบ้างไหมวะ เพราะฉะนั้นคุณตั้งเป็น คุณทำ MacBook ออกมา คุณทำ Exhibition ออกมา อาจจะใน social network อะไรก็ตามแต่ว่าคุณจะต้องเหมือนจัดฉากนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ แล้วหัวใจสำคัญของอันนี้เป็นคนละเรื่องกับอินโฟกราฟิก อินโฟกราฟิกต้องสรุป ต้องมี conclusion ต้องมีประเด็น ต้องมี news page มีอะไรต่ออะไร แต่แบบนี้ไม่ต้องมีครับ ดูแล้วไงอ่ะ เอาก็แล้วไงอ่ะ ก็เอาสิ ก็แกก็คิดบ้างสิ อย่าให้ฉันคิดคนเดียว จบ เหมือนคุณกลับไปดูไอ้ VR So ที่คนดูกันเป็นล้านล้านคน เพราะมันบ้า เอาบ้าแล้วทำไมดู ก็บ้า ก็ฉันก็คิดอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ อันเนี้ยจะทำให้คนรุ่นเดียวกับพวกเราเนี่ย เกิดความตระหนักในเรื่องข้าว แต่เมื่อกี้เรื่องผักเนี่ย เรื่องผักเราพูดกันมาเยอะแล้วว่าผักปลอดสารพิษ แต่คนรุ่นคุณเคยคิดไหมว่าข้าวปลอดสารพิษ ไม่เคย กระแสนี้ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นคุณใช้ concept ของ mass self communication แบบนี้ แล้วคุณสื่อสารออกไป โดยที่บอกว่าจำเป็นต้องมีข้อสรุปไหม ไม่ต้อง จำเป็นต้องมี conclusion ไหม ไม่ต้อง แล้วได้ผลยังไง ก็ คุณก็โชว์ผลออกมาแล้วก็จบแค่นั้น เพียงแต่ว่าการ record การเพิ่มไออารมณ์ของภาพอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คุณจะต้องเพิ่มมันเข้าไป อาจารย์คิดว่านี่เป็นงาน ที่ challenge มาก แล้วก็น่าจะสร้างมิติใหม่ของการสื่อสารของเราได้
ที่จะสงสัยร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้คือผมแค่อาจจะ ฝากนิดเดียวตรงที่ว่า ถ้าเราหาข้อสรุปอะไรไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรากำลังส่งความสงสัยเพราะนั้นการบริหารจัดการ exhibition หรือ content ของเราเนี่ย ก็จะต้องพยายามที่จะแพ็คไอ้นี้ไว้แพ็คความสงสัยนี้ไว้ให้ส่งออกมาให้ได้ แล้วก็ทำยังไงที่จะให้คนไม่ไปติดยึดอยู่กับผลการทดลองแต่ติดยึดอยู่กับเจตจำนงในการทดลองมากกว่านะครับมันก็จะเป็นการบริหารเนื้อหาตรงนี้แหละซึ่งผมว่าก็รู้สึกประทับใจในที่มันออกมาในรูปแบบที่แตกต่างนะครับก็จะเห็นพ้องกับอาจารย์สุรชัยหลายหลายเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นการส่งคำถามร่วมซึ่งมันก็เป็นเทคนิคในการสื่อสารอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้คนเนี่ย จะตั้งใจ ฟังคุณวิทูลมากขึ้น นะฮะเดิมทีคุณวิทูลพูดปุ๊บโอ้มันเยอะไปหมดเลยแต่พอคุณได้สร้างความอยากรู้ขึ้นมาเนี่ย พี่วิทูลจะพูดง่ายขึ้นเยอะ ก็จะเข้าใจขึ้นอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับก็น่าสนใจมาก มีท่านอื่นๆทุกคนไม่อยากพูดแล้วเพราะทุกคนอยากจะไปกินข้าว <laughs> มีไหมครับ กระบวนการก็ไม่ต้องถามน้องเขาแล้วเพราะเขาก็เล่าละเอียดแล้วฮะ
คุณแค่ทำ story ไอ้เรื่องที่คุณทำที่คุณคุยกันแล้วคุณไปทำโน่นทำผิดทำพลาดคือตัว story ของกระบวนการก็น่าสนใจมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นผลงานคืออย่างที่ก็คือมันทำให้คนรู้สึกว่าฉันไม่เคยตั้งคำถามกับอะไรเรื่องที่ง่ายๆแล้วฉันอาจจะทำผิดทำถูกไม่เป็นไรนะครับตัวแม้แต่ตัว story ของ process ก็ยังน่าสนใจตัวนั้นด้วย นะครับ